พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ ญาติโยมหลายๆท่าน ได้ติดต่อมาทั้งต่างจังหวัด ทั้งในจังหวัดต่างอำเภอเนี่ย ก็จะเข้ามา ร่วมเททองของเรา ขึ้นมาก็คืออย่างแรกเลย นั่นก็คือ เราต้องการได้องค์พระที่ศักดิ์สิทธิ์ มีนาม ที่ตั้งขึ้นไว้ล่วงหน้าว่า พระพุทธวิชยมุนีศรีทศพลญาณ มีความหมายว่า พระพุทธเจ้าผู้มีชัยชนะเหนือมาร มีทศพลญาณทั้งสิบสมเป็นจอมมุนี มีนามที่เราจะเรียกสั้นๆว่า หลวงพ่อพระศรีมหาราช คำว่าศรีนี่แปลว่าสิริแปลว่ามงคลแปลว่าความ เจริญแปลว่าความสวยงามที่สุดดีที่สุดสง่าที่สุดสวยที่สุด อะไรที่สุดที่สุดเนี่ยเราจะใช้คำว่าสี เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคซึ่งสิ่งเหล่านี้จะได้มาแต่โภคทรัพย์คือเงินทอง ดังนั้น ความเป็นสีสง่าเป็นมงคลที่สุด แห่งรากใหญ่ทั้งปวงอันนี้นามเล่นๆนามที่เราจะเรียกขานสั้นๆท่านจะเรียกอย่างนี้ ดังนั้นถือว่าเป็นมงคลนาม ที่เราท่านทั้งหลายจะได้มาร่วมกันสถาปนา องค์ หลวงพ่อพระศรีมหาราชในวันพรุ่งนี้ ต้องดำเนินการไป ให้จนสำเร็จเสร็จสิ้น เป็นองค์พระประธาน ดังนั้นท่านทั้งหลาย ต้องใช้จิตใช้ใจ ใช้กำลังใจอันมหาศาล ในการที่จะร่วมสถาปนาองค์หลวงพ่อพระศรีมหาราชร่วมกัน ขอให้ทุกท่านได้ทราบ รับรู้เจตนารมณ์ และความแน่วแน่แห่งจิตใจ ที่อาตมาภาพนี้อยากจะนำสาธุชนเนี่ยได้สร้าง พระพุทธรูปองค์นี้ขึ้น พระพุทธรูปตรงองค์นี้เนี่ยมีความงดงามมากเป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างเราเป็นการถาวร ส่วนพระพุทธรูปองค์เล็กๆที่เราทำจำลองขึ้นจากองค์หลวงพ่อพระศรีมหาราชเนี่ย เราทำจำนวนจำกัดเท่านั้น ทำตามตามจำนวนจำกัดมีเจ้าภาพอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เศษอยู่ราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบเจ้าภาพ ทั้งรวมทั้งเจ้าภาพผ้าป่าด้วยเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบองค์เท่านั้น ดังนั้นก็จะเหลือน้อยมาก สำหรับท่านที่จะได้เช่าบูชา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีจำนวนน้อยและถูกจองไปเกือบหมดแล้ว หากท่านใดพลาดโอกาสนี้แล้วจะรู้สึกเสียใจ ใจหายด้วยเพราะว่าพุทธศิลป์ที่เราสร้างนี้เป็นพุทธศิลป์ จำลองเรียนแบบคล้ายหลวงพ่อพระสุขพระเสริมพระใส ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญของประเทศไทยและประเทศลาวหรือความสำคัญของ ภาคอีสานเราถือว่าท่านเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้นจึงขออัญเชิญญาณบารมีของหลวงพ่อพระไสย จังหวัดหนองคายเนี่ยได้ส่งญาณบารมีของท่าน มาปกปักรักษา ในขอบขันธเสมาวัดโป่งดินสอของเรานี้ แล้วก็ขออำนาจ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย เป็นแว่นฉัตรเก้าชั้นปกเกตอยู่เหนือท้องฟ้าปัตตภีแห่ง ธรณีสงฆ์แห่งนี้ และขอใช้ดวงจิตแห่งชาวบ้านและพระสงฆ์กล่าวน้อมเชิญ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้ประจำรักษาทิศทั้งสี่ของโลกเราจงมายืน สถิตสถานปกปักรักษาประจำทิศทั้งสี่ในอาณาบริเวณของวัดเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และขอเชิญท้าว ท้าว สักกะเทวราชหรือพระอินทร์พิเศษได้มีบัญชา บอกเราเทวดาเหนือขุนเขาและนภาอากาศ ตามห้วยหนองคลองบึงทั้งปวง จงได้เร่งญาตราธิราช มาสถิตบนอาสน์อาสนะอันที่จะสมควร ทั้งอยู่บนยอดไม้ สถิตในต้นไม้ สถิตในแว่นฉัตร ในบายสี ในขอบขันแห่งราชวัตรนี้ เพื่อประสิทธิ์ประสาท ให้การนี้เป็นมงคล และข้าพเจ้า ขออาราธนา ญาณบารมีของ พระอ